สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบุญนภา Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมความรักครั้งใหม่ให้กับชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมมีราศีตุล ราศีกุม และก็ราศีเมถุนนะคะ บุญนภาอ่านแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่แต่ละราศีจะอยู่ใต้คลิปนะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงแบบรวม คำทำนายอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง คำทำนายอาจจะสลับกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขานะคะ บุญนภาอยากให้เพื่อนๆรับเอาแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆกลับไปนะคะ ถ้าฟังแล้วไม่สบายใจไม่ดีต่อใจก็ทิ้งไปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง คอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่องนะคะ เรามาดูกันนะคะ เรามาดูความรักที่ผ่านมาของคุณกันก่อนนะคะ เก้าดาบ The World เจ็ดเหรียญ ห้าเหรียญ ห้าดาบ หกเหรียญ The Moon แปดถ้วย The Death ราชินีถือถ้วย คนใจดีนะคะคุณนะ คุณเป็นคนใจดีนะคะเพื่อนๆ ชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมบางท่านบางคนนะคะ คุณอาจจะพบเจอสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักที่ผ่านมานะคะนี่ ความรักพังนะคะนี่เดทคือความรักที่มันไปกันไม่ได้ไปต่อไม่ได้นะคะเพื่อนมันต้องจบลงนะคะนี่ความรักของคุณกับเขาที่ผ่านมานะคะ คุณทั้งสองคนอาจจะมีความลับกันและกันนะคะเนี่ยคนของคุณอาจจะมีความลับหรือ อาจจะมีคล้ายๆกับดึงคนอื่นเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้ทำให้ความรักของคุณนะคะ กับเขาต้องล้มลงนะคะนี่คุณผิดหวังเสียใจในเรื่องของความรักคิดเยอะเลยนะคะนอนไม่หลับกลางคืนนะคิดถึง แต่เรื่องที่ผ่านมานะคะนี่ คิดแล้วก็นอนไม่หลับ ความรักต้องพังลงทำให้คุณต้องเดินหันหลังออกจากความรักครั้งนั้นมานะคะณตอนนี้นะคะนี่หรือชาวธาตุลม บางท่านบางคนที่คุณกับคนรักของคุณ ไม่ได้ไปดึงใครคนอื่นเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์เลยนะคะแต่ความรักของคุณทั้งสองคน เป็นความรักที่คนของคุณไม่ได้สนใจคุณเลยนะคะไม่ได้สนใจคุณเลยปล่อยให้คุณต้อง แห้งแล้งโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะคุณนะเป็นคนใจดีนะคะเพื่อน ราชินีถือถ้วยคนใจดีมีเมตตา รักครอบครัวดูแลครอบครัวนะคะคุณ เอาใจใส่เข้าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพื่อนคอยดูแล take care เข้าทุกสิ่งทุกอย่างแต่เขาคนนี้ไม่เคยสนใจคุณเลย ไม่เคยเห็นค่าคุณเลย บางทีบางครั้งนะคะ คุณพูดอะไรไปนะ ก็ต้องทะเลาะกันนะคะเพื่อน ทำให้ความรักครั้งนี้ของคุณคล้ายๆกับว่า คุณเป็นคนที่พยายามอยู่ฝ่ายเดียวนะคะพยายามอยู่ฝ่ายเดียว ดูแล take care เข้าทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เขาไม่สนใจคุณนะคะทำให้คุณ เบื่อเบื่อกับความรักครั้งนี้แล้วนะคะเพื่อนนี้เบื่อนะคะ ทำให้คุณไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้วนะคะเนี่ยคล้ายกับว่า ลงเรือลำเดียวกันแล้ว คุณเป็นคนที่พายเรืออยู่ฝ่ายเดียวนะคะเพื่อที่จะให้ความรักของคุณกับเขาถึงฝั่งคุณเป็นคนที่พยายามพายเรืออยู่ฝ่ายเดียว แต่เขาคนนี้ไม่เคยสนใจไม่เคยช่วยคุณเลยอะไรประมาณนี้ทำให้ความรักของคุณครั้งนี้ไม่ไหวนะคะ คุณไม่ไหวแล้วมันเหนื่อยเหลือเกินคุณก็เลยเดินหันหลังออกมานะคะเพื่อน มุกออนเดินหันหลังออกมาจากความรักครั้งนั้นนะคะณตอนนี้คุณเป็น The World แล้วนะคะเพื่อน สบายใจแล้ว The World ความสบายอกสบายใจนะคะคือคล้ายๆกับว่าความรักครั้งนั้นเป็นประสบการณ์ ที่คุณได้เรียนรู้ ด้วยตัวของคุณเองณตอนนี้ทำให้คุณได้กลายเป็นคนที่เติบโตในเรื่องของความรักนะคะ The World นะคะกลายเป็น The World และมีความสบายอกสบายใจแล้วณตอนนี้นะคะทีนี้เรามาดูความรักครั้งใหม่ของคุณกันนะคะ Temperance ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น คุณจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่นะคะ Temperance นะคะ ไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลง คนคนนี้ที่คุณจะได้พบเจอ คนคนนี้เขาเป็นคนเก่งนะคะด้วยทำงานเก่ง ขยันขวนขวายกระตือรือร้นในเรื่องของการทำงาน เขาเป็นคนที่ เลือกงานมากกว่าความรักนะคะ คนคนนี้นะ ไม่ค่อยจะสนใจในเรื่องของความรักเนี่ยแนวคิดของเขาคิดว่าขอไปทำงานก่อนนะคะทำงานให้มันสำเร็จให้มั่นคงก่อน ความรักค่อยมีอะไรประมาณนี้นะคะ คนคนนี้นะ แนวคิดของเขา เขาเลือกงานมากกว่าความรักนะคะ The Fool เขาเป็นคนที่สบายๆนะคะเพื่อน สบายอกสบายใจคนคนนี้นะ เขาเป็นคนที่ จิตบวก คนคนนี้เขาเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองนะคะเพื่อนๆนี่ ทำงานเก่งแล้วก็เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ คนคนนี้เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือคุณอายุน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะ เด็กถือถ้วย คนคนนี้เขาเอาความรักที่ดีมามอบให้กับคุณ ความรักครั้งนี้จะเป็นความรักที่เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ ด้วยความสบายใจนะคะเพื่อนสบายอกสบายใจล้านลา เป็นความรักครั้งนี้เป็นความรักที่มันคล้ายๆกับว่ามัน ไม่อึมครึมเหมือนที่ผ่านมานะคะเพื่อนที่ผ่านมามันอึมครึมนะคะเพื่อนอึมครึมณตอนนี้ความรักของคุณทั้งสองคนจะเป็นความรักที่สว่างไสวความรักที่มีความสบายใจเมื่อเขาคนนี้ เข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณนะคะ เขาจะมีคุณเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะตอนนี้เด็กถือถ้วยนี่ไปไหนไปไหนเขาก็จะถือคุณไว้ตลอดเลยนะคะ คุณจะอยู่ในใจเขาหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะคนคนนี้ โอ้สายเปย์นะคะคนคนนี้เขารวยนะคะนี่เขารวยเขามีเงินเขามีมรดกทรัพย์สินเงินทองนะคะนี่ เขาตอนนี้เขาทำงานเขามีความมั่นคงในหน้าที่การงานเรียบร้อยแล้วนะคะคนคนนี้นะเนี่ยเขาพร้อมที่จะมีคู่แล้วนะคะคนคนนี้นะ เขาเป็นคนรวยสายเปย์นะคะนี่เขาจะเปย์คุณนะคะนี่คุณอยากได้อะไรเขาจะเปย์คุณนะคะ โอ้หนึ่งดาบมาการันตีนะคะเพื่อนนี่ใช่ใช่ใช่คนคนนี้เขาเป็นคนสายเปย์นะคะเพื่อนโอ้ ดีมากๆเลยนะคะหนึ่งดาบมาการันตีนะคะเพื่อนนี่ นี่เขาเป็นคนใจดีมีเมตตา คนคนนี้นะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่เข้มแข็งและแข็งแกร่งนะคะเข้มแข็งแข็งแกร่ง คนสู้งานมากขนาดไหนแต่ในใจลึกๆเขาก็เป็นคนที่จิตใจดีจิตใจโอบอ้อมอารีมีเมตตาเป็นกัลยาณมิตรให้กับทุกคนนะคะคนคนนี้นะคะถ้าเขาเป็นผู้หญิงก็จะเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนนะคะถ้าเขาเป็นผู้ชายก็ก็จะเป็นพ่อบ้านพ่อศรีเรือนรักครอบครัวดูแลครอบครัวคนคนนี้นะ จิตใจดีมากๆเลย ถ้าคนคนนี้เขารักใครแล้วเขาจะเปย์นะคะเพื่อนเขาจะเปย์ความรักของคนครั้งนี้เป็นความรักที่ เหมือนโชคชะตาฟ้าได้คิดให้คนทั้งสองคนได้มาพบมาเจอกันและ ได้มาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะเนี่ยโอ้ ความรักที่โชคชะตานำพาให้มาพบเจอกันนะคะเขาคนนี้รอคนที่ใช่ของเขานะคะเนี่ย เขารอคอยคนที่ใช่ของเขาอยู่นะเขาทำงานไปด้วยแล้วเขาก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะคะเพื่อนๆเขาก็ดูดู รอคอยคนที่ใช่ของเขามาตลอดแต่เขาก็ได้มาพบมาเจอคุณแล้วนะคะเพื่อนๆได้มาพบมาเจอคุณแล้วเนี่ยคุณนี่แหละคือคนที่ใช่ของเขานะคะนี่ คุณนี่แหละคือคนที่ใช่ของเขาที่เขารอคอยมานานแสนนานนะคะ The Empress นะคะเขาเห็นคุณเขารู้เลยนะคะเพื่อนๆคนคนนี้นะ เขาเห็นคุณแล้วรู้เลยว่าคุณนี่แหละที่เป็นผู้หญิงที่จะมาเป็นคู่ครองคู่ชีวิต ที่ครองคู่ไปกับเขานะคะคุณนี่แหละคือผู้ชาย ที่ดีที่จะมาครองคู่ ใช้ชีวิตร่วมกับเขานะคะคนคนนี้เขาเห็นแล้วเขารู้เลยว่าคุณนี่แหละคือคนที่ใช่ของเขาเลยคนคนนี้นะ เนี่ย คนคนนี้เขาชอบทำบุญด้วยนะคะเพื่อนๆเขาเป็นคนใจดีมีเมตตาชอบทำบุญนะคะแล้วก็ความรักของคุณทั้งสองคนในครั้งนี้จะเป็นความรักที่ คอยดูแลกันนะคะเพื่อนๆความรักที่คอยช่วยเหลือกันคุณช่วยเขาเขาช่วยคุณอะไรประมาณนี้นะคะในความรักที่ มีความ balance กันเธอให้ฉันฉันให้เธออะไรประมาณนี้นะคะ Judgment Judgment คือความรักที่คนในอดีตชาติที่ตามหากันจนเจอนะคะคนนี้ตามหากันจนเจอเลยมี Wheel of Fortune ขึ้นมาแล้วก็ Judgment ขึ้นมานะคะคุณทั้งสองคนเป็นคนรักในอดีตชาติที่ตามหากันจนเจอนะคะนี่ ห้าเหรียญความรักครั้งนี้คนคนนี้เขาจะคอยดูแล take care คุณอย่างดีเลยนะคะเพราะว่าคนคนนี้เขาอาจจะพบเจอความรักที่มันแห้งแล้งโดดเดี่ยวเดียวดายมาก่อนนะคะ ความรักครั้งนี้เขาจะไม่ปล่อยให้คุณต้องแห้งแล้งเดียวเดี่ยวเดียวดายเด็ดขาดเพราะว่าเขาได้เจอมาแล้วนะคะเขาได้เจอมาแล้วว่ามันทุกข์นะคะตัวนี้ความรักครั้งนี้เขาจะคอยดูแล take care คุณอย่างดีเลยนะคะเนี่ย ความรักครั้งนี้จะเป็นความรักที่ลุ่มหลงซึ่งกันและกันอย่างมากมายนะคะคนคนนี้นะ คุณทั้งสองคนจะหลงกันและกันอย่างมากมายเพราะว่า Devil Devil คือไพ่แห่งความลุ่มหลง Devil ขึ้นมา Devil ขึ้นมาแล้วก็มีไพ่ถ้วยขึ้นมาคือ Devil คนนี้เขาเป็น Devil ที่รักคู่ของเขาและก็ลุ่มหลงคู่ของเขาอย่างมากมายนะคะคนคนนี้นะมองตากันรู้เลยว่านี่แหละคือคู่ของฉันนะคะคุณทั้งสองคน จะวางกันไม่ลงนะคะเพื่อนนี้ วางกันไม่ลงคิดถึงกันอย่างมากมายโอ้หนึ่งถ้วยนะคะเพื่อน ความรักครั้งนี้ของคุณจะเป็นความรักที่มีความสว่างไสวนะคะจะเป็นความรักที่มีความสุขความอุดมสมบูรณ์ความรักที่ โอ้เลิศเลยนะคะเพื่อนความรักครั้งนี้นะ สองถ้วยโอ้ความรักที่ดีนะคะเพื่อนขอเอาความรักที่ดีขึ้นข้างบนนี้นะคะ ความรักที่ดีความรักที่คุณทั้งสองคนมองตากันรู้ใจกันเลยนะคะว่านี่แหละคือผู้หญิง ที่ดีที่สุดของฉันนี่แหละคือผู้ชายที่ดีที่สุดของฉันที่จะมาเป็นแม่ของลูกฉันที่จะมาเป็นพ่อ ของลูกฉันอะไรประมาณนี้นะคะนี่คุณจะลุ่มหลงซึ่งกันและกันอย่างมากมายนะคะ ความรักครั้งนี้คุณจะไม่ปล่อยกันไปไหนเด็ดขาดนะคะนี่ ความรักครั้งนี้คุณจะมีความรักที่ดีๆมอบให้กับเขาเขาก็จะมีความรักที่ดีๆมอบให้กับคุณ คุณจะรักกันมากเลยความรักครั้งนี้นะคะนี่ได้แต่งงานกันเฉลิมฉลองการแต่งงานนะคะ เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ด้วยความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะสายเปย์ด้วยนะคะคนคนนี้นะสายเปย์นะคะ คนคนนี้เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือคุณอายุน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะเพื่อนๆ คนคนนี้ถ้าเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณคุณเชื่อใจเขาได้เลยนะคะเพื่อนๆนี้เขาจะคอยดูแลคุณ take care คุณอย่างดีเลยนะคะนี่คนคนนี้นะ เนี่ยเขาเป็นคนเก่งนะคะเก่งฉลาดสติปัญญาดีมีความคิดสร้างสรรค์ นักวางแผนนะคะคนคนนี้นะ คนเก่งมากๆเลย เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณเขาจะดูแลคุณอย่างดีเลยคนคนนี้ ชาวธาตุลมบางท่านบางคนคุณจะพบเจอคนรักแบบกระทันหันแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะคนนี้ คุณอาจจะเดินทางไปไหนสักที่หนึ่งแล้วก็ไปพบเจอคนรักของคุณก็ได้นะคะเนี่ย สองไม้เท้า ชาวธาตุลมบางท่านบางคนคุณจะพบเจอคนรักจากเพื่อนร่วมงานพัฒนามาเป็นแฟนก็ได้นะคะเพื่อน เพื่อนร่วมงานหรือคนที่ทำงานนะคะ สองเหรียญ ความรักของคุณครั้งนี้จะเป็นความรักที่ เป็น infinity เลยนะคะเพื่อนๆความรักที่ไม่มีวันจืดจาง ความรักของคนทั้งสองคนจะรักกันทุกวันทุกวันนะคะ ความรักของคุณจะอยู่ด้วยกันอย่างยาวๆนะคะ อัศวินถือถ้วยคนไกลนะคะเพื่อนคนคนนี้นะ คนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษาต่างวัฒนธรรมต่างตำบลต่างอำเภอต่างจังหวัดหรือคนไทยไปทำงานที่ต่างประเทศก็เป็นไปได้คนคนนี้นะ เนี่ยดูท่าทางแต่งตัวเขาเนี่ยเขาถือถ้วยนะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามภูเขานำความรักที่ดีๆมามอบให้กับคุณนะคะ คนคนนี้เขาเป็นกัลยาณมิตรให้กับทุกคนใจดีมีเมตตานะคะ คนคนนี้นะ คนคนนี้ก็อาจจะอยู่ในธาตุน้ำก็ได้นะคะเพื่อนๆนี้ คนรักของคุณนะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ หรือธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือ ธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุลมตุลกุมเมถุน หรือคนเกิดวันศุกร์ นะคะ ขึ้นมาทุกธาตุทุกราศีเลยนะคะเพื่อนๆอันนี้แล้วแต่วาสนาของชาวธาตุลมแต่ละท่านแต่ละคนนะคะ ว่าคุณจะพบเจอคนรักในธาตุไหนราศีไหนนะคะ สเตรนการควบคุมเอาอยู่นะคะนี่ความรักของคุณครั้งนี้จะเป็นความรักที่มีความเติบโตต่างฝ่ายต่างเติบโตมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ความรักของคุณครั้งนี้จะเป็นความรักที่ เข้มแข็งและแข็งแกร่งอย่างมากๆเลยนะคะ สี่ไม้เท้าการเฉลิมฉลองการแต่งงานนะคะเพื่อนๆชาวธาตุลมคุณจะได้แต่งงานนะคะสำหรับบางท่านบางคนนะ การเฉลิมฉลองการแต่งงาน ความรักของคุณครั้งนี้จะเป็นความรักที่เข้มแข็งและแข็งแกร่งมากๆเลยนะคะ ชาวธาตุลมบางท่านบางคนนะ ถ้าคุณพบเจอคนรักของคุณที่คุณกับเขาอาจจะอยู่ใกล้กันนะคะ คุณอาจจะได้นัดพบเจอกันก็ได้นะคะนี่คุณอาจจะได้เดินทางไปหาเขาหรือเขาอาจจะได้เดินทางมาหาคุณก็ได้นะคะนี่ คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะเพื่อนนี่ ดูดีมีเสน่ห์หน้าตาสวยหน้าตาหล่อคนคนนี้นะ เนี่ยคนคนนี้เขาเคยหันหลังให้กับความรักมาก่อนนะคะ คนคนนี้ ห้าดาบ คนคนนี้เขาพบเจอความรักที่มันมีการปิดบังซ่อนเร้นกันนะคะเพื่อนในความรักของเขานะ จึงทำให้เขาต้องเดินหันหลังให้กับความรักครั้งนั้นมานะคะ มีหน้าแนวคิดของเขาณตอนนี้เขาคิดว่าถ้าเขามีความรักครั้งนี้นะคะกับคุณเขาจะไม่มีอะไรปิดบังคุณเลยนะคะเพื่อนเพราะว่าเขาอยากจะได้ความรักที่มีความสบายใจนะคะเดี๋ยวพูดขึ้นมานะความรักที่มีความสบายใจความรักที่มีความสุขอยู่ด้วยกันและมีความสุขความอุดมสมบูรณ์มีแต่สิ่งที่ดีๆนะคะเขาจะไม่มีอะไรปิดบังคุณเลยเขาจะเปิดเผยคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เนี่ยเพราะว่าที่ผ่านมาเขาเสียใจและผิดหวังในเรื่องความรักเพื่อนๆเนี่ยที่ผ่านมานะ เขาเจอบทเรียนมาหมดแล้วเขา ผ่านมาหมดแล้วเนี่ยเขาเจอบททดสอบมาหมดแล้วนะคะเพื่อนคนคนนี้นะ The Emperor เนี่ย เขาเข้มแข็งและแข็งแกร่งมากๆเลยนะตอนนี้เขาคนนี้นะคะเป็นคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานการเงินความรักเขาผ่านมาหมดแล้วนะคะคนคนนี้นะ เข้าถึงได้มาเป็น The Emperor ได้นะคะเนี่ยเข้มแข็งแข็งแกร่งดุจฝาหินนะคะคนคนนี้นะเนี่ยณตอนนี้นะคะแนวคิดของเขานะคะเนี่ยเขาพบเจอมาหมดแล้วนะคะเนี่ยความรักผิดหวังปิดบังซ่อนอะไรเจอมาหมดทั้งหมดทั้งมวลนะเขาได้เรียนรู้จากประสบการณ์ชีวิตของเขาด้วยตัวของเขาเองทำให้เขากลายเป็นคนที่เติบโตและเข้มแข็งในเรื่องความรักณตอนนี้นะคะเนี่ย เพราะว่าเขาเจอบททดสอบมาอย่างหนักเหมือนกันนะคะณตอนนี้ถ้ามีความรักครั้งนี้นะคะเขาจะคอยดูแลคุณคอยดูแล take care คุณเขาจะ ให้ความรักของเขาครั้งนี้เป็นความรักที่อยู่ด้วยกันอย่างมีความผาสุกนะคะ โอ้ราชินีธิดาคนคนนี้เขามีแนวคิดที่ว่าเออ เขาจะ มีความรักที่รักเดียวใจเดียวให้กับคุณเท่านั้นนะคะและเขาคนนี้ก็อยากจะได้ความรักที่รักเดียวใจเดียวจากคุณเช่นกันนะคะคุณนี้นะ รักเดียวใจเดียวไม่เจ้าชู้นะคะของคุณนี้นะความรักของคุณดีมากๆเลยนะคะเพื่อนเนี่ย คุณทั้งสองคนจะรักกันรักเดียวใจเดียวไม่เจ้าชู้เพราะว่าคุณทั้งสองคนเข้มแข็งเติบโตเข้มแข็งในเรื่องความรักมาเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ The Hermit นะคะ The Hermit คนคนนี้เขาอาจจะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้นะคะในอธิษฐานขอพรนะคะว่าขอให้ได้พบเจอความรักที่ดีความรักที่มีรักเดียวใจเดียวอะไรประมาณนี้นะคะนี่ณตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้นะคะเพื่อนถ้าไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้นะคะ ท่านส่งคนที่ดีๆ ความรักที่ดีๆมาให้กับเขาเรียบร้อยแล้วก็คือคุณนะคะนี่ก็คือคุณ โอ้ราชาถือดาบคุณทั้งสองคนคือคู่กันนะคะเพื่อนๆขอขึ้นข้างบนนะ คุณทั้งสองคนคือคู่กันนะคะเพื่อนๆนี่ ราชาถือดาบราชินีถือดาบเนี่ย คู่ที่มีแนวคิดเป็นทิศทางเดียวกันเลยนะคะคู่ที่มีรักเดียวใจเดียวเหมือนกันเลยคู่ที่ คล้ายๆกับว่า มองตากันรู้ใจกันเลยนะคะ รู้ใจกันเลยนี่แหละคือคู่ของฉันอะไรประมาณนี้นะคะคู่ที่ คล้ายๆกับว่าถึงแม้ว่าคุณทั้งสองคนจะเป็นคู่ที่เข้มแข็งและแข็งแกร่ง มากแค่ไหนนะคะแต่คุณก็เป็นคนที่ใจดีนะคะเพื่อนลึกๆภายในใจของคุณเป็นคนใจดีนะทั้งสองคนเลยนะคะ ใจดีมีเมตตาเป็นกัลยาณมิตรให้กับทุกคน แม้จะดูภายนอกของคุณทั้งสองคนเป็นคนที่เข้มแข็งและแข็งแกร่งดูคล้ายๆกับว่าหน้าเกรงขามอะไรประมาณนี้นะคะแต่ภายในใจลึกๆของคุณนะคะเป็นคนที่จิตใจดีงามชอบทำบุญชอบช่วยเหลือผู้อื่นเป็นกัลยาณมิตรให้กับทุกคนไม่มีพิษมีภัยกับใครนะคะคุณนะชอบทำบุญเป็นคล้ายๆกับว่าคุณทั้งสองคนเป็นคู่บุญคู่บารมีของกันและกันนะคะเพื่อนๆนี่ โอ้ดีมากๆเลยนะคะความรักของคุณครั้งนี้นะ โอ้ไพ่แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาทั้งสองใบเลยนะคะเพื่อนๆ ขนลุกเลยนะคะเนี่ย คุณทั้งสองคนเป็นคู่บุญคู่บารมีกันนะคะคุณทั้งสองคน เป็นคู่คนรักในอดีตชาติเนี่ย Judgment ขึ้นมา Judgment แล้วก็ Wheel of Fortune นะคะด้วยเป็นคู่ในอดีตชาติที่ตามกันมาคุณทั้งสองคนได้เคยทำบุญร่วมกันนะคะเพื่อนๆ เคยทำบุญร่วมกันมาเนี่ย และมาเกิดในภพนี้ชาตินี้ก็ได้มาเจอกันนะคะได้มาเจอและได้มาอยู่ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ โอ้หกไม้เท้านะคะเพื่อนการเฉลิมฉลองการแต่งงานนะคะเนี่ยโอ้มีผู้หลักผู้ใหญ่ มาคอย เป็นสักขีพยานเยอะเลยนะคะเพื่อนๆนี่ การแต่งงานการเฉลิมฉลองชาวธาตุลมบางท่านบางคนคุณจะได้แต่งงานนะคะเพื่อนนี่ หกไม้เท้าแล้วก็สี่ไม้เท้านะคะ การเฉลิมฉลองการแต่งงาน The World ความรักของคุณจะเป็นความรักที่มีความมั่นคงจะเป็นความรักที่ อยู่ด้วยกันไปยาวๆเลยนะคะเพื่อน นี่ความรักที่มีความผาสุกความรักที่มีความสุขความอุดมสมบูรณ์เพราะคุณทั้งสองคนเป็นคู่แท้ของกันและกันนะคะเพื่อนนี่ คู่แท้นะคะ ความรักครั้งนี้นะ คู่แท้ของกันและกันแล้วก็ ในอนาคตวันข้างหน้าถ้าคุณทั้งสองคนได้แต่งงานได้อยู่ร่วมกันคุณอาจจะ สร้างธุรกิจภายในครอบครัวร่วมกันก็ได้นะคะเพื่อนนี่ คุณจะรวยนะคะเพื่อน ในอนาคตวันข้างหน้าคุณจะรวยนะคะนี่เพราะว่า ไพ่ The World คือไพ่แห่ง มีมรดกทรัพย์สินเงินทองนะแล้วก็หนึ่งเหรียญด้วยนะคะเพื่อนคุณจะรวยนะคะในอนาคตวันข้างหน้าถ้าคุณทั้งสองคนได้แต่งงานกันนะคะ สิบไม้เท้าโอ้รวยอย่างหนักเลยนะคะเพื่อนนี่ รวยหนักเลยในอนาคตวันข้างหน้า สิบเหรียญความสุขความอุดมสมบูรณ์ โอ้ มีมรดกทรัพย์สินเงินทองเต็มเลยนะคะเพื่อนๆนี่คุณจะรวยนะคะเพื่อนๆในอนาคตวันข้างหน้านะ เนี่ยคุณทั้งสองคนจะพากันรวยเนี่ยมีมรดกทรัพย์สินเงินทองอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขความอุดมสมบูรณ์มีลูกมีหลานเต็มบ้านเต็มเมืองนะคะเพื่อนๆนี่ อยู่กัน ยาวๆเป็นเขาเขาออกมาจนขาวโพลงยาวเลยนะคะเพื่อนนี่อยู่ด้วยกันจนถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะคะคุณทั้งสองคนนะ โอ้เป็นคู่แท้ของกันและกันนะคะเพื่อนนี่โอ้ดีมากๆเลยนะคะคือความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุลมนะคะดีมากๆเลยนะคะ คู่แท้ของกันและกันคู่แท้ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาให้คุณทั้งสองคนได้มาพบมาเจอกันนะคะคู่ที่ ในอดีตชาติเคยสัญญากันไว้นะคะเคยทำบุญร่วมกันและก็เคยสัญญากันไว้ว่าขอให้เกิดชาติไหนๆก็ขอให้ได้มาพบมาเจอกันนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้หมดเลยนะคะที่คุณเคยขอพรอธิษฐานไว้นะตอนนี้เขาส่งคุณกับเขาให้ได้มาพบมาเจอกันแล้วนะคะนี่ Wheel of Fortune นะคะดวงชะตาฟ้าเปิดให้คุณทั้งสองคนได้มาพบมาเจอได้มาเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ด้วยกันอย่างมีความผาสุก ความรักครั้งนี้ของคุณจะเป็นความรักที่ มีความสดใส สดชื่นเบิกบานมีชีวิตชีวา มีความสุขมากๆเลยนะคะวันนี้สิบเหรียญขึ้นมา มีมรดกทรัพย์สินเงินทองนะคะ ในอนาคตวันข้างหน้าคุณจะรวยนะคะ นี่คือความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุลมนะคะ ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ